สุวัจน์ ลิปตพัลลภสนับสนุนนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา หมอวรรณรัตน์พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลชุดใหม่ มุ่งขับเคลื่อนโคราชสู่สมาร์ทซิตี้และศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคอีสานค่ะ ในพิธีประดับอินทนูที่จัดขึ้นนะคะ โดยก็มีแขกผู้มีเกียรติจากภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภพร้อมด้วยนายเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าและนายประเสริฐบุญชัยสุขอดีตนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาได้แสดงความยินดีกับการเข้ารับตำแหน่งของนายแพทย์วรรณรัตน์ ชานุกูลนายกเทศมนตรีคนใหม่พร้อมเน้นย้ำบทบาทสำคัญของผู้นำท้องถิ่นในการขับเคลื่อนเมืองโคราชให้เติบโตอย่างยั่งยืน ด้านนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภยังได้กล่าวว่าขอให้ทีมผู้บริหารยึดมั่นในคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนและทำงานเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริงพร้อมระบุว่าโคราชซึ่งถือว่าเป็นห้องรับแขกของภาคอีสานต้องพัฒนาให้สะอาดทันสมัยและพร้อมรองรับนักลงทุนนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเมื่อโครงการใหญ่ของรัฐอย่างมอเตอร์เวย์และรถไฟความเร็วสูงใกล้จะแล้วเสร็จค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ ท่านนายกเทศมนตรี คณะทีมสทนะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองโคราช ได้ได้เร่งรัด นะครับผลักดัน การทำงานตามนโยบายต่างๆที่ที่ได้หาเสียงเอาไว้นะครับซึ่ง ได้พูดไว้หลายเรื่องที่เป็นความจำเป็นของเมืองเป็นความจำเป็นของผู้คนในเขตเทศบาลนะครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำประปา เรื่อง ที่ทิ้งขยะ นะครับแล้วก็เรื่องถนนหนทางต่างๆในเมืองนะครับซึ่ง เป็นปัญหาที่ที่ต้องต้องเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข รวมทั้งการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมต่างๆเราเรียกว่าเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นเป็นเมืองที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา นะครับเหมือนกับเป็นห้องรับแขก เป็นที่ต้อนรับผู้คนที่มาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา ต้อนรับนักลงทุน แล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าโครงการของรัฐ โดยเฉพาะเรื่องมอเตอร์เวย์หรือรถไฟความเร็วสูงต่างๆแล้วเสร็จเนี่ย เราก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่าการท่องเที่ยวการลงทุนเนี่ย จะมาที่ภาคอีสานอีกเยอะ และโดยเฉพาะเนี่ยโคราชเป็นประตูสู่อีสานฉะนั้น ก็ต้องสร้างห้องรับแขก ให้สะอาดนะครับให้ปลอดภัยให้ทันสมัย ให้เป็นเมือง smart city นะครับเพื่อเป็นการแสดงออก ถึงความพร้อมของจังหวัดนครราชสีมาความพร้อมของภาคอีสานด้วย ในการต้อนรับผู้มาเยือนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือนักท่องเที่ยวนะครับฉะนั้นผมคิดว่ามีภารกิจสองเรื่องแหละ ก็คือหนึ่งปัญหาเฉพาะหน้าตามที่ได้หาเสียงเอาไว้กับสองการสร้างความน่าอยู่การสร้างความทันสมัยให้เกิดขึ้น กับเมืองก็คือนครนครราชสีมา
นอกจากนี้นะคะ นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภยังได้ฝากข้อคิดถึงทีมบริหารชุดใหม่ ในการเร่งแก้ไขปัญหาสำคัญของเมือง ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปา ขยะ น้ำท่วม และถนนหนทาง โดยเน้นว่าการบริหารงานต้องผสมผสานทั้งประสบการณ์ และความทันสมัยของคนรุ่นใหม่อย่างลงตัวค่ะ ทีมนี้นะคะก็เป็นการรวมตัวกันของ Gen X และก็ Gen Z ค่ะ อย่างสมบูรณ์แบบมีทั้งความรู้ความสามารถ แล้วก็หัวใจบริการที่มุ่งมั่นพัฒนาเมือง โดยเฉพาะตัวนายกเทศมนตรี คุณหมอวรรณรัตน์นะคะ ซึ่งแม้จะอายุล่วงเลยกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่ว่ายังคงทุ่มเททำงานบ้านเพื่อบ้านเกิด ทั้งก็ยังมีประสบการณ์ระดับชาติจากการเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและกระทรวงอุตสาหกรรม จึงเชื่อมั่นว่าจะสามารถเชื่อมโยงงานในระดับท้องถิ่นและส่วนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุดนะคะ นายสุวัจน์ยังได้เน้นถึงเป้าหมายใหญ่ในการผลักดันโคราชสู่การเป็นสมาร์ทซิตี้ที่ทั้งน่าอยู่และก็ตอบโจทย์เศรษฐกิจอนาคต โดยกล่าวว่านี่คือการสร้างมหานครแห่งโอกาสและอนาคตให้กับคนโคราชและชาวอีสานทั้งภูมิภาคค่ะ